เศรษฐกิจอย่างพ่อพียงเนาะพี่น้องโดยสบายดีเด้อพี่น้องเมื่อนี้เฮาสิมาติดตามเกษตรแล้าให้กินแบบมาเลิศเพาะอะไอ่ขนซะให้กินเลิพี่น้องเอ้ยอันนี้กะอืมอันนี้พอพันบรือเปล่าเออ อาถ้าได้มีโอกาสมาตามกนอาไนขึ้นเนาะป้าทึงตัวน้อยๆน่ะจะใครในใดไห้น่ะแม่พันเด้อลยนะพ่อพันธุแม่พันโอ้พ่อแม่พันธุ์อันนี้เด้อขันศักดิ์พ่อยังขันศัาดิ์ปลามีแต่แม่พันธุปลาพี่น้องเลยบึ่งดูขุ่นปลาขันบ่เห็ดบล็อกด้วยแบบนี้เอ้าบ่อยู่แม่นบ่อ่ ไปไาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดูหูไปนี่แต่แม่มันเบิดเบาเอ็นเนี่ยไปสองสี่ห้าหกโตอืมเราพวกแม่พันหัวพันนะจุมลุกมันอ่ะอันนี้ก็่ทุกคนเออคัดเนี่ยบิดอย่่ะ เออใกรนั oh. <t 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 ah, ่นใายบัดนั่นและใครบัดแล้วโอ้โตเท่าไรจะาครทำเนี่ยสันโอ้โตสบบนี้สองพันหาอ่เสียงกินโู้มาสองพันหาคันโตสนี้พีนอ๊ะไหม อ๋อไปอ๋เขาจับได้อยู่บ่อัเนี่ยได้่ตีให้จับอยู่บ่ด้ออหลังเป็นปีกอีกโอ้ยบ่ให้จับพอโตเออเผ่น้เป็น่อพนะุ์ป๋าเห้ยเอเห็นแ่แท้จ่างหูจักว่ามันเป็นผ่อพันไม่พันไหนเนื้อคนนีหละเอโตอ้วนอ้วนมะเออทำมันเออ อุ้ยบาอีอ่น้องเลยนมมันลายอ,อนมันซิดซอมเก้าเึเมื่อแล้วเป็นแม่พันธุอโอ้เหลนาพอพันมึงมึง่นองเลยอ้พอพันธแม่พันธุ์ไคืนคัดไว้ข้างในนี่ตัวใหญ่จำนีซองพันหาพี่น่องมึงมึงชีจวดคืนอ้าวพิงปลาริง บายได้บายได้พี่น้องไม่ <laughs> จเจมินเป็นตาสังพี่น้องเอ้ยไปโผล่พันหมีพันเอมาเบิร์กโผล่ไฟพันหมูพี่น้องเอ้ยอืมอืมเผื่อมากินกนี่เลยเผื่อมากินกบบน,กน,น,นี่เลยจบบ่ายเผื่อกะโผล่พันโผล่พันนี่คือเอามาอยู่ใกล้กับหมู หไก่แล้มันมนอ่มนมูแม่มันกับมานมันกัรูอันนี้กับเป็ดพี่นาะเป็ดทังไก่อันน่าเด้ไอยังไงกันนะผู้ทังน่ะออ้โเ้ห่อายแล้วหอโบคุนออนของข่อไก่ไก่ยผู้ขอไก่พี่นะตันเล่านะบอ เออเอออยู่ผู้มาที่มีแต่เป็ดแต่ไก่พี่น้องเอ้ยเศรษฐกิจพ่อเพียงเพิ่อนนะเพิ่นเกลือมือละลดเข็นเป็ดเป็ดกาบนี่มันผักเองอยู่บ่เป็ดกาบเอออ่าพี่น้องเลยลายขนาด ก,ก็จะเพิ่นบอสก็เลี้ยวอ่ะไปจับเอาได้ใช้ปลาอย่างโอ้อยู่ในน้องนั่น,นโอ้กะเลี้ยวอ่ะไปจับเอาคือมาจับเอาง่ายแท้สันดอกโอ้ปลาบู่กับปลานิน่นนักปล่อยปลาอย,อย่างไร เอออา้ือใะายะเอามาหายอีกต no ีเด um> ียวนี <S <s ่ว่าที <h <h ่ขอบใจเลยลร้ขอบใจไทุกตัวปฏิเสป้ายใหญ่คนเลิกกันลุงนใดก็น้องคนมีด้พีอมเออน้องนี่น้องเพื่อนน้องนะเออจักหน่อยจังไปเบิ่งกันแบบแอมนี่ก็นี้สิไปเบิ่งเพื่อนนะพี่น้อง เฮือนน้มเอาเกล็ดเนมเห้นสื่อเนาะพี่เนาอห้าสบเปอรเบ็นตเฮือนนาม เอาเวตาอยากซีมเฮะฮะเงินหนามพี่น้งองเงยหกพนมาซุมเงินหนามพี่นเนอะมีไฟหก ง่ามๆพี่น้องป่าต้นลำยัยต้นลำยัยน,น้อยๆเป็นมวะอ่กพี่น้องเอ้ยป่าที่หน่วยง่ายว่จังเนาะ

โอ้ขอบใจลายลายไอ้มามีแต่ตัวทิ้ดเตี้ยถิงจะบุกได้จักปีจำเนี่ยเอา้าว้าวอีลีเป็นสีผ้าส้มมังมวงใหญ่อีกเนาะพี่น้องไปเฮาเป็นสีผ้าเฮาไปเบิ่งม่วงใหญ่เนาะพี่น้อง ป้าทีไง z o o มสื่อเลยป้าทีหน่อยป้าทีไม่แต่ม่วงใหญ่นะโอ้ต้นชนกต้นชนกต้นชนกพู้พี่น้องเอ้ยผูว่าว่าจังหน่อยวปดสิบบาท อันนี้มว่าเตรียมพามือเพิงดูผีนอกเลยป้าพดผู้ขงวงใหญ่วองออปาดิอึบอึบอึบยเนาะใหญ่ลีพีนองเลยต้นหนก็จะหมาเล่ชมหมาเออป้าผีน่องเออขนาดนะให้ชังเกตบึงว่ามันทัก มันฮักนอกขวัญมันเด้นงขวัญอมันทิ่งให่ชำโมยบ่จากดิมันถกเลยเนาะมันจะเหี่ยวเลยนะเหี่ยวลักษณะมันดึงสวนขวายเงินเดินสวนขวายคนอืม อันนี้ก็คือสวนหนามเพื่อนสวนหนามเนาะให้มาเลาะชมเอออันนี้หน่อไม้ฝรั่งโอ้มีเบิดพี่นอ้อเงยตั้งลุมกัผักกะสีตั้งลุมกับผักกระสีนี่คือ มาซุมเพินหนามห้องไอ้เ้าอยู่เป็นครั้งแรกเลยเป็นครั้งแรกเลยตีสลาได้มาซุมกัโบโอันนั้นเลยพี่น้องโบพิษวังเลยมีความประทับใจลายการปลูกสร้างเพื่นครบวงจรเลยนี่คือข้างบนเนาะมึงซิมไอ้เงินหน่ะ อืมแซ่บอากง่ายเนาะอืมแซ่บเลยเนาะอืม ยำพ้นสาดบ่ไอยำพ้นเราเขาตู้ห้องกูแหล่ะนี่ตู้กันเต็มเนอะเวรี่น้องย้ำหม้อเท่าเยรับมาชมเรนหนามเนาะพี่น้องอืมเลิกบ่นี ร้อยเอาบ่อเดียวนี่หรู้รือว่าเพี่ยงํำนีเออเราตึกแหงพี่เนาะเวลาคือปลาในช่วงสิ่วุ่นๆอยู่เนาะเห็ดคักเห็ดคืออันนี้คือน้องปลาผาน้องปลาผากับเห็ดเป็นนี่เลยคักข,ข,ขนาด เฮือนเฮือนน้ําพี่น้องมะพร้าวไผ่หอมอีกบ่เป็นมะพร้าวไผ่บ่พี่น้องเอ้ยซาลาบ่ไข่เพราว่ายันไก่ออกเซลเอยู่ให้เพิ่นเนาะเพราะว่าเห็นเอ้ายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงอีหยังเกษตรพอเพียงนี่อ้ายเฮ็ดมาได้จักปีแล้ว โอ้โเลยสี่ปีแล้วงขึนมาเนาะพี่เนาะแล้วก็หลังจากที่วาเห็นมาแบบเนี้ยชีวิตกแปรพันเนี่ยได้ไอ้เออกะดี่ขึ้นกว่าเก่าแล้วเลยโดยกี่เก่ามดจานาดแลูกพรามลูเพียนแล้วจะว่ามันมูยังโมไลนะคะับโอ้โดยสิจกเกษตรที่นี่กับคนนึ่งอยรนาวงเวียงจันคน เพิ <muitas> <arias> ่นเพิああ oh, no ่นไปเฮียนเกษตรด้วยเฉพาะแม่นบ่อ้ายเกษตรด้วยแพทย์ชัดนี่แหละแพทย์ชัดอ๋อสัตวแพทย์นี่เปล่โอ้เป็นสัตวแพทย์นะสี่ปีอยู่ในเสืนาบงโอ้โดยนี่ในเรื่องแปดทีนี่นะครับประกาศลุ่บ้านชิมชนตั้งนั่นเลยโอ้ให้ให้อ้ายเชิญส่วนพี่น้องเฮาเนี่ยเนาะผู้ใดสิอยากเฮ็ดเกษตรแบบอ้ายนี่เนาะควรเฮ็ดแนวใด้เนี่ยเริ่มต้นอ้ายเริ่มต้นจองเอา ทางหรือว่าไปศึกษานําผู้เขาเฮียนมาก่อนโอ๋โดยเฮาจเียหมูได้เียเป็ดได้เฮาเฮ็ดโดยียอดยามันแนวโดยัมันแนวเฮาก็ต้องไศึกษาเขาเนโดยแต่อ้ายก็ยังไปเรียนศึกษาเอาบ่เรียนโอ้โดยหมูสิคอดลูกนี่แน่นปานอยังโอ้ือยาซันสิคอดลูกนี่เขาเขาเปแลงถือมา บริษักแนวบนไปซื้อมาแล้วเลยได้ปีหนึ่งจงได้ศึซื้อากับทาหมอเขาหมันอยู่ทางลุงหลานหนามว่ายานั้นเป็นหนันยานันเป็นหนันจังหวัดโอ้ดยต้องศึกษาหนีโดนบอกไอ้ก็เพราะ่นพว่าโครงการตัวหนึ่งมาอันวัวอาหารส่วนผิดก็เลยลุกช่ายก็เลยไปอุปพุมอยู่บริษัทไทยอยู่มาบัวสวรรค์ก็เลยจังหวัดได้ ความือมานำอ๋อมืองต้นก the ็คือได้ความือจากบริษัทไทยนำบอกโอ้ชวนผิดเลยโอ้ไปอมอุ้มอลไรเขาก็อุ้มอุ้มไปเขาเจ้าเลี้ยงเมดโดยกอนกินนั่นยาอะครับเขาเจ้าให้ตอบเป้าวมือขอดขอดจีบขอดเสร็จแนวใดแนวใดโอ้เขาเจ้าตอบถือเขาเจ้าเอาเสือเอาแพ้ให้โอ้โดยแบบฮั่นโอ้โดยเวลามันจีบขอดูกเขาก็ต้องได้ ได้ออกตัวหนึ่งช่องตัวเขากรด้ชักยาเล่งคลอโดยหลังจากมันออกมดอันนองมันออกมดยังลูกมันออกมดทำเดยครับาก็ได้ชักยาันลูกเขาวงโอ้ยักยาตัดเชือโดยตรงวัวระบาดเองเมดแมนบอยโอ้ถามมันออกไหลลัางโบไหลล้งโบปกติเขาก็จงได้จุกโอ้แวมบหันเลยต้องได้จุกอมมาฉันเดี๋ยวนี่ทำทําขอดเองปกติแล้วแมนบอกยาเองยังเองมดโอ้โดย เพราะว่า oh. ก่อนจะเอาออกจากแม่มันก็ต้องได้ลงุงวัคซีนโดยเอออ๋อเพราะว่าแม่มันจะเอาลุงแต่ลูกก็ได้ลงุงวัคซีนโ oh. อ้วัคซีนแล้วก็ชักยาถ่ายท้องชักยาถ่ายท้องแล้วก็ชักยาเมทามินให้ลำร่างมันพอได้ชิมหามือนี้มันจะต้องขึ้นโอ้ต้องไปชมอ่ะเดือน oh. หนึ่งต้องเชือ,อเดือที่สามต้องไปชม โอ้ดยถันขึ้นเถื่อที่หนึ่งนี่เถื่อนที่สองเขาชมมันก็ได้หายลูกกุไลมดลูกมันบุบหูขึนมาลายโอ้โดยถ้าว่าได้เถื่อที่สามเลยมดลูกนี่มันสิดู้ขึ้นมาลายมันก็เกิดลูกลายเนี่ยด้วยทำทำกระเจ็ดเตะโต๊ะห้าชิ้นไปโอ้โอ้เขาขอบใจอ้ายหลายๆที่หายควมหูเนาะพี่น้องถ้าบัวแดงยินจาจกวางอ้กับโค้งสิบุหูเพราะว่าเท่ากับบุ้คยคือกัน เขาเลี่ยงเต็มเป็ดไก่ธรรมดาเนาะเขาบ่เคยเลี้ยงมูจากเสือเนาะอันนี้ก็ขอขอบใจอ้ายเป็นลายๆเนาะเป็นเป็นครอบครัวแบบย่างเนาะดีดเห็ดเลี้ยงเกษตรแบบพอเพียงเนาะพี่น้องแล้วก็ปลูกพังขบวงจรเลยพี่น้องเพิ่นเข้ามานนี้เพิ่นก็ได้เห็ดมากัเป็นระไยสี่ปีแล้วเพิ่งมาแต่การเพิ่นมาเห็ดนี่กงเพิ่นว่าชีวิตครอบครัวเพิ่นก็ดีขึ้นเนาะพี่น้อง ดีขึ้นกว่าเก่าลายเหม่นบมอไอโอ้โดยเมื่อนี้น้องก็ขอขอบใจลายๆเดอ้อที่มาเป็นหายควมหูเนาะที่มาเป็นตัวอย่างหายเพยแพร่หายความหูหายผูทีย่งยังถ้าละเห็ุแะก็ผูทีอยากเห็ดเนาะต้องศึกษาก่อนขอขอบใจไอ้ลายๆคลิปนี้สาวล่ากสิได้อำลาพระจากแล้วเนาะกดไหลกแดร์กุดซับตะไครให้ในเดอ้อพี่น้อง ม่บายพรอ,อก,กันขิมหนาเนาะว่าพืนกันะล้ายหลายพี่น้อง